น้องเด้อ อ่าคุณแม่ไต่อินมาลงอีแม่เฮ็ดป่าต้องโก นะครับ อ่ามาไว้บริการพี่บริการน้องขอบคุณหลายๆครับอ่าคุณแม่ไต่อนุโมทนาบุญน้ำกันพี่น้องที่เคารพครับ เดินทางเข้ามาภายในบริเวณวัดโนนสวรรค์แล้ว ขอกราบขอไหว้ขอความอนุเคราะห์น้ำพี่น้ำน้อง อย่าเฝ้าไปหาหมองนาง เดินตรงเขามาลงทะเบียนสะก่อนครับ ลงทะเบียนในทั้งวัดโนนสวรรค์โนนสกอน ลงทะเบียนปั๊บเจ้าหน้าที่กสิมอบ วัตถุมงคล ที่นำมาจากประเทศอินเดียนำมาให้พี่ให้น้องเขาได้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลของพี่ของน้องของครอบครัวของพี่ของน้องนั่นคือใบโพธิ์จากประเทศอินเดียแล้วพี่น้องจะคอยไปหาหม่องนาง สำหรับหม่องนางกับผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ที่คุณแม่เพิ่นบอกไปแล้วตอนนี้คาง ศาลาการประเรียนทั้งสองข้างแม่เต็มแล้วครับ เออเต็มแล้วฉะนั้นพี่น้องที่ลงทะเบียนตอนนี้เหลือก็คือรอบเจดีย์ครับ อ่ารอบเจดีย์ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ไสยธรรมทินโน
ค่ะเอาประชาสัมพันธ์ต่อเนาะพี่น้องเนาะ คันพี่น้องเดินทางเข้ามาพี่น้องสังเกตหอระฆังเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบอลลงทะเบียนชีพามอยู่ อ่าอยู่ข้างหอระฆังพอดีค่ะพี่น้อง มาฮอดแล้ว แงนหน้าเบิ้งซะก่อนค่ะพี่น้อง พระ อ่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะนำผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะนำผู้ใหญ่บ้านนำกำนันเพิ่นถ้าผู้ใดอันอยากสิแลกปัจจัยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ กะมาหาอันท่านผู้ใหญ่บ้านและกำนันนะคะอายุข้างๆนี่แหละค่ะข้างๆโคศกที่เว้าอยู่นี่เอาเชิญค่ะอาจารย์
อนุโมทนาบุญขอบพระคุณคุณแม่สิริพรครับคุณสิริพรแก้วดวงจันทร์พร้อมครอบครัวครับตั้งโรงทานข้าวมันไก่ครับใช้บริการได้เลยครับ อนุโมทนาบุญขอบพระคุณคุณสิริพรแก้วดวงจันทร์ นะครับพร้อมครอบครัวของท่านนะครับนำโรงทานข้าวมันไก่มาบริการพี่น้องพุทธศาสนิกชนในค่ำคืนนี้ก็ไปใช้บริการได้เลยนะครับ ใช้บริการได้เลยครับ
ครับหรือโต๊ะโรงทานต่างๆครับผมอาจจะบ่เพียงบ่พอครับตอนนี้ทางคณะกรรมการครับผมก็พยายามจะดูแลให้เพื่อวายพี่น้องครับผมตั้งใจมาทำบุญครับผมกะจะได้เฮ็ดบุญให้ท่านครับตอนนี้ก็กราบขออภัยครับพี่น้องเฮา ครับบางท่านครับผมกะมาอาจจะบ่มีโต๊ะตั้งครับบ่มีเต็นท์ไว้เต็นท์ว่างครับผมกะครับตอนนี้ครับผมนำเรียนว่าคณะกรรมการครับผมกำลังดูแลให้ในส่วนตรงนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าของรถยนต์โตโยต้าสีดำ หมายเลขทะเบียนออ่างยอยักษ์ ห้าแปดเก้าสาม นะครับ เจ้าของรถยนต์โตโยต้าสีดำเลขทะเบียนออ่างยอยักษ์ห้าแปดเก้าสาม เออไปซอยถอยรถในเอเมเอ้ยครับเออรถเพิ่นออกบ่ได้ว่าสั่นครับ เออรถโตโยต้าสีดำอยห้าแปดเก้าสามซอยไปถอยรถให้นะครับรถพี่น้องเขามาเฮ็ดบุญออกบ่ได้ว่าสั่น ครับ เอาขออนุโมทนาบุญกราบขอบพระคุณโรงทานแม่หอมบ้านขาวน้อยพร้อมครอบครัว นะครับนำโรงทานน้ำเต้าหู้ ข้าวต้ม แล้วก็น้ำส้มเกล็ดหิมะ ครับมาบริการพี่น้องที่มาร่วมทำบุญในค่ำคืนนี้ ครับอนุโมทนาบุญขอบพระคุณแม่หอม บ้านขาวน้อยพร้อมครอบครัวครับนำโรงทานน้ำเต้าหู้ข้าวต้ม แล้วก็น้ำส้มเกล็ดหิมะมาบริการครับและอีกหนึ่งโรงทานครับอนุโมทนาบุญขอบพระคุณโรงทานคุณแม่อ้วนนะฮะไหมไทย นะครับนำโรงทานเป็นโจ๊กนะครับร้อนๆน้ำดื่มอีกสิบแพ็คจากบ้านนาคา
คือบ่คุยกันเนาะพี่น้องเนาะหนังสือบ่พ่อกันกะ ลูกหลานคณะกรรมการพร้อมทั้งทั้งวัดทั้งว่าก็ขอกราบประทานอภัยปีนี้หลายค่ะคิดว่ากะว่าหนังสือเท่านี้สิพ่อเสร็จแล้วก็บ่พ่อค่ะอาจารย์บ่พ่อเลยก็ขอกราบประทานอภัยน้ำพีน้ำหนองของเฮาเด้อค่ะอ่าปีหน้าว่ากันไหมเนาะพี่น้องเนาะปีหน้าว่ากันไหมอ่าให้อาจารย์เพิ่นเฮ็ดหลายๆค่ะเออ อ่าบัดนี้สำหรับพี่น้อง อ่าสำหรับพี่น้องที่เขา ค่ะอ่าสำหรับพี่น้องที่ทำพิธีจุดธูปจุดเทียน ค่ะอ่าให้ยับยับออกมาจากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อยับยับออกมาจากหน่อยบ่อนใดที่บ่สมควรจุด กับบ่จุดเอาเนาะค่ะอาจารย์เนาะมองใดบ่สมควรจุดกับบ่จุดก็ถือไว้ก็อธิษฐานจิตเอาเนาะพี่น้องเนาะค่ะเอาเพิ่นว่าให้ยับออกไปบ่อนใดขออาจารย์ที่ไปจุดเทียน โอ้ค่ะ โอ้เพิ่นอ่าผู้ที่ไปอัน เอาว่างผ่าไตรบางสกุล เอาออกมาจุดธูป สวัสดีค่ะอาพรค่ะอาตุยบ่มาบ่ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องบ้านเสียงเพ่งมาอีกแล้วกับพี่น้องมาเป็นก่อนเป็นกลุ่มอ่ะพี่น้องที่เขาไปว่างผ่าบังสกุลให้ลูกเน้น ขอความกรุณาให้พี่น้องของเฮาออกมาจุดธูปข้างนอกเด้อพี่น้องเพราะว่าบริเวณคับแคบเหลือเกินกับพี่น้องย่านเกิดประกายไฟใหม่ขึ้น อ่ะพี่น้องมาฮอดแล้ว ลงทะเบียนชีพามเด้อแม่เด้อลงทะเบียนแล้วบ่ เออเรียบร้อยแล้วสาธุขอโมทนาบุญนำสาธุอ่าหนังสือเลยบ่ได้เนาะแม่เนาะคือได้แล้ว
ครับ ครับ
โอ้ค่ะค่ะค่ะเพิ่นกำลังไปหาให้อยู่เนาะหาเทื่อได้ หาเทื่อได้คุณพ่อเราไปหาให้อยู่ อ่าขอให้พี่น้องของเฮาได้ปฏิบัติธรรมด้วยความมีความสุขค่ะพี่น้อง อ่าปฏิบัติธรรมให้มีความสุขเด้อโอ้ยได้มาสองเล่มบาทเนี่ย เออ
ขออนุญาตคุณแม่สุปราณีครับ
ได้ได้มาสองเล่ม
อนุโมทนาบุญขอบพระคุณครับ กับคุณแม่รุ่งอรุณบุตรแก้วครับ มาร่วมบริจาคทำบุญกับทางวัดโนนสวรรค์ด้วยเป็นปัจจัยทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุนะครับกับคุณแม่รุ่งอรุณบุตรแก้วครับ
ค่ะ อ่าก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่นะคะ อ่าคุณแม่ซึ่งเพื่อน อ่ามาบริจาคเนาะคุณแม่เนาะก็ขอให้คุณแม่มีตั้งแต่ความสุขอันใด ลงทะเบียนชีพานตรงนั้นเด้อค่ะฝากของใหญ่ไปค่ะ อ่าฝากของใหญ่ไป อ่า อ่าพี่น้องของเฮาที่เดินทางเข้ามาใหม่ โปรดสังเกตหอระฆังเด้อคุณแม่เด้อหอระฆังทั้งด้านตะเวนออกฝากของใหญ่ไปมองลงทะเบียนชีพาม อ่ากราบขอบพระคุณเด้อคุณแม่เด้อว่าว่าอย่างน้อค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่ประยง โมทนาบุญเนาะแม่เนาะค่ะ ค่ะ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 ให้อาจารย์เพิ่นอ่านค่ะ ค่ะ ค่ะ ถวายใส่กับมือหลวงพ่อพระครูเด้อคุณแม่เด้อค่ะขอกราบขอบพระคุณแทนทั้งวัดทั้งว่าเด้อคุณแม่ขอให้มีความสุขอายุมั่นขวัญยืนค่ะ ขอให้คุณแม่นี่มีความสุขค่ะพี่น้อง
ครับขออนุโมทนาบุญกราบขอบพระคุณคุณแม่ศรีเมืองชัยคำครับ มาร่วมทำบุญกับทางวัดโนนสวรรค์ด้วยครับเป็นปัจจัยทั้งหมดสองร้อยบาทนะครับสาธุครับคุณแม่ครับ
สาธุขอให้มีความสุขทั้งครอบทั้งครัวค่ะ มีลูกยิ่งให้สอนไหนมีลูกชายให้สอนง่าย สามีให้ใจขาวดังฝ่ายแนวกีฬาก็จะมี พี่น้องมาหอดแล้วกะ เดินทางมาหอดแล้วลงทะเบียนชีพาม บูชาธูปเทียนแล้วเรียบร้อยพี่น้องก็อย่าลืมเด้อบูชาผ้าไตร บังสกุลให้ลูกเน้นใกล้เวลาเพิ่นสิ ฌาปนกิจเรียบร้อยแล้วยับเขาไปเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ยับเขาไปเบิ่งใกล้ๆศิละร่างกายของมนุษย์คนเฮามีแค่นี้เพราะฉะนั้นมาฮอดแล้วอยากให้พี่น้องเพื่อแผ่หาลูกเน้นนำในเด้อแม่เด้อ บูชาผ้าไตรค่ะอาพรมาฮอดแล้วกับบูชาผ้าไตรบังสกุลให้ลูกเน้นให้เพิ่นได้บุญนำแน่เด้อส่งเล่าขึ้นสวรรค์ หวังว่าพี่น้องคือสิเพื่อแปลหาลูกเน้นเฮาเนาะค่ะ ฝากน้ำพีน้ำนองของเฮาสู่ขู่สู่คน เดี๋ยวนี้ศาลาสองฝากฟังและบนศาลาเฮาแน่นแล้วให้พี่น้องอ่าไปทางโบสถ์เด้อค่ะเด้อไปทางวิหารโบสถ์ เพิ่นสิกลางได้สายสิญจน์แล้วก็สิติดไฟติดหยังรอต้อนรับพี่น้องของเฮาอยู่ถ้าหากเต็มทั้งพี่แล้วก็ให้ไปทางพุ่นกราบขอบคุณพี่น้องของเฮามืดสุขุสุขคนเด้อ